เอาละมาดูเกมในครึ่งเวลาแรกกันครับ ระหว่างวันนี้ครับบางบอนวิลล่าครับเจอกับทางด้าน Return ครับ ถือว่าเป็น โอ้โหวันนี้นี่ต้องบอกว่าคู่นี้นี่ เป็นศึกสายเลือดเลยครับ เป็นดาร์บี้แมตช์ประจำอาทิตย์นี้เลยครับ ตัดบอลมาได้ครับหนุ่ย ผู้เล่นหลายๆคนทั้งสองทีมนี้ก็รู้จักมักคุ้นกันเป็นอย่างดีครับ วันนี้โคจรมาเจอกันเองครับไม่ช้าก็เร็วยังไงต้องเจอกันครับ แล้วเป็นวันนี้ครับกอล์ฟดักบอลได้ครับ แล้วปั๊มสวนขึ้นมาลูกนี้ โอ้เราให้บอลช้านิดหนึ่งครับกอล์ฟ ออกมาที่ไว้ครับทางขวา เราจะเปิดมาให้พี่อาลูกนี้ก็ยังโดนอาหม่งทิ้งออกข้างไปครับ ต้องบอกว่าบางบอนวิลล่านี่ตอนนี้ลงเล่นด้วยตัวผู้เล่นที่น้อยกว่า1คนด้วยครับ โอ้แต่ด้วยความที่มีสปิริตครับบางบอนวิลล่านี่ บอกว่า ทำการแข่งขันไว้ก่อนเลยครับ เดี๋ยวค่อย เอาผู้เล่นลงมาเพิ่มเติมครับ รอเพื่อนอยู่ครับ ถือว่าเป็นทีมที่ต้องบอกว่ามีสปิริตครับ แล้วให้มาซ้ายสุดปั๊มเก็บบอลได้ด้วยครับ บอลอยู่ที่แท็ก แต่ลูกนี้แต่งบอลนานไปนิดนึง หนุ่ยซ้ายสุดลูกนี้แตะมาตรงกลางแล้วยิงเรียบร้อยเลยครับ โอ้โหนี่จังหวะที่เคลียร์บอลกันไม่ขาดครับ โอ้โหเนี่ยไปขลุกขลิกกันหน้าประตูตัวเองครับบางบอนวิลล่าแล้วตอนนี้ก็มาโดนยิงขึ้นนำแล้วครับ1-0ครับ โอ้โหแล้วคุยยิงแสกหน้าผู้รักษาประตูเข้าไปเลยครับ เป็น Return ครับที่ตอนนี้ได้สกอร์แรกครับขึ้นนำแล้ว1-0ครับ
อะไรเลี้ยงเบียร์น้อง
แท็ก ทีนี้ดูว่ายังโดนพี่อ้วนดักอยู่แล้ว จังหวะนี้แท็กบอกว่าพยายามฟ้องว่าโดนหนีบแขนอยู่ครับ แล้วไว้ลูกนี้คนเดียวเลยครับไว้ หลบมาได้ครับทางซ้ายเนี่ยต้องรอเพื่อนมาเติมครับก๊อฟ แล้ว กลับมาตั้งกันใหม่ครับ โยแล้วลูกนี้ก็ลึกเกินไปครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นงานลำบากสำหรับบางบอนวิลล่าแล้วครับตอนนี้ ตัวผู้เล่นน้อยกว่า1คนครับ แต่แล้ววินัยปั๊มบอลมาลูกนี้ก็ มีคนเดียวเท่านั้นครับ ปั๊มยิงอัดลูกนี้ แล้วไม่ให้ออกด้วยครับผู้รักษาประตูยังตามไปเก็บมาเล่นได้ครับ สำหรับสนับแข้งครับที่ใครทีมไหนยืมไปครับยังไงเอามาคืนที่สแตนด้วยครับ เราไว้โดนเข้าจากด้านหลังลูกนี้กรรมการให้เล่นต่อครับวินัย มาที่พี่อ้วน ป๊อปแล้วแม่โดนปั๊มฉกมาจากขาเลยครับลูกนี้ กลับมาตั้งกันใหม่ที่อาร์มครับมองไกลแล้ว โอ้พยายามจะทิ้งมาให้แท็กลูกนี้ก็ยังไม่ถึงครับ แต่ตอนนี้ เล่นด้วยตัวผู้เล่นที่น้อยกว่า1คนครับสำหรับบางบอนวิลล่าครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับตัวสำรองกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ครับ แท็กทางขวาลูกนี้พยายามยิงหักข้อออกมาแล้วปั๊มโอ้โหลูกนี้นี่แม่เหมือนจะยิงไม่ดีแล้วครับในจังหวะแรกแท็กแต่ว่ายังมีปั๊มครับ โอ้ผู้รักษาประตูออกมาแล้วไม่ถึงบอลครับจังหวะนี้ปั๊มยิงด้วยซ้ายเข้าไปเรียบร้อยเลยครับ โอ้นี่ ปั๊มนี่ประกาศไว้ก่อนแล้วครับ เกมไหนแพ้ก็ได้ครับแต่เกมนี้แพ้ไม่ได้ครับเอาละครับตัวสำรองนี่จะเปลี่ยนตัวลงมาครับของบางบอนวิลล่าครับ แจ้งที่กรรมการเลยครับ เอาละครับจะลงมาสู่สนามแล้วครับตัวสำรองคนสุดท้ายของบางบอนวิลล่าครับ ไม่มาช้ายังดีกว่าไม่มาครับ ตามอยู่2ประตูก็จริงครับ แต่ถ้าสู้ด้วยตัวผู้เล่นที่เท่ากันนี่อะไรก็ไม่แน่ครับ อย่างที่ได้เรียนไว้ครับเกมนี้เป็นศึกดาร์บี้แมตช์ครับ ก๊อฟออกมาที่พี่อาทางซ้าย โอ้โหแล้วจังหวะนี้นี่ชัดเจนเลยครับเตะไม่โดนบอลครับเข้าช้าไปหน่อยครับ เสียฟรีคิกให้กับบางบอนวิลล่าครับเอาแล้วครับได้ลุ้นจากลูกฟรีคิกบ้างครับ open play นี่ อาจจะยังไม่มีโอกาสเท่าไหร่ครับแต่ว่ามาดูลูก set play บ้างครับ โอ้แล้วได้ลุ้นจากลูกฟรีคิกระยะนี้อันตรายครับ เป็นพี่นายครับยืนที่บอลอยู่ครับจังหวะนี้วิ่งมาแล้วเล่นลูกศูนย์ลูกนี้รู้ทันเลยครับตี ดักได้ครับพี่มาร์ค ให้มาก๊อฟจะแตะผ่านลูกนี้ก็ยังไม่พ้น แต่ทิ้งออกหลังไปได้ครับเสียไปลูกเตะมุมครับ ยกมาเสาไกลแล้วมง โอ้จังหวะที่พี่อ้วนเทคขึ้นมานี่ แม่คนเดียวโล่งๆแต่ว่า บอลวิ่งเฉียดเสาไปนิดเดียวครับ โอ้เติมมาจากกองหลังเลยครับพี่อ้วน ข้ามาตี ต้องบอกว่าตีนี่รู้แผนการเล่นของบางบอนวิลล่าเป็นอย่างดีเลยครับ เพราะฉะนั้นหลายๆจังหวะนี่แม่อาจจะดักทางกันถูกครับรู้ทางกันครับ แล้วลูกนี้กรรมการให้เล่นต่อ ปั๊ม โยนไม่ดีครับยังแก้ตัวได้ครับปั๊ม ข้ามมาทางขวาตี พยายามเซตบอลกันอยู่ครับ Return ให้ตามช่องมาที่หนุ่ยแล้วลูกนี้ตัดสินใจยิงเลยครับ ไปเป็นลูกทุ่มครับ Return โอ้แล้วเคลียร์ขึ้นหน้ามาเลยครับบอลแพ็คดูดบอลลงสวยแล้วจังหวะนี้ ให้มาทางซ้ายครับปั๊มแล้วคอสกลับมาทางขวาลูกนี้เก็บบอลได้แล้วไปริมเส้นครับ แล้วคนเดียวโล่งๆแบบนี้โอ้โหไม่ ประกบกันไม่ดีจังหวะนี้มีผู้เล่นของบางบอนวิลล่า โอ้สองคนนี้เอาไม่อยู่เลยครับ โอ้เป็นประตูที่2ให้กับตัวเองแล้วครับแล้วเป็นประตูที่3ให้กับทีม Return ครับตอนนี้ขึ้นนำเป็น3-0แล้วครับ โอ้เมื่อสักครู่นี่เป็นการแหวกเข้าไว้ที่ต้องบอกว่าแม่ผ่านผู้เล่นถึง2คนครับ แล้วดวลเดี่ยวกับผู้รักษาประตูครับ หมดสิทธิ์รับจริงๆครับสำหรับพี่เต้ ก๊อฟ แม่เกมนี้บางบอนวิลล่ายังไม่มีชาติครับ ถือว่าเป็นตัวทีเด็ดของบางบอนวิลล่าอีกคนหนึ่งครับวันนี้ยังไม่เห็นครับ ก๊อฟ แล้วจังหวะนี้ เป็นพี่อ้วนครับเตะทิ้งออกข้างไว้ก่อนครับ แตะเข้าซ้ายแล้วยิงมาลูกนี้ โอ้โหจังหวะที่รับแล้วกระโฉกครับโอ้แล้วเป็นปั๊มอีกแล้วครับนี่ประตูที่2ให้กับตัวเองครับเป็นประตูที่4ให้กับ Return ครับโอ้โหวันนี้ปั๊มเล่น top form จริงๆครับมีโอกาสแล้วทำได้ตลอดเลยครับ โอ้โหวันนี้เล่นผิดหูผิดตาเลยครับ Return วันนี้เล่นนี่ฟอร์มแชมป์ชัดๆเลยครับ Return แม่บุกเป็นเข้าบุกเป็นเข้าครับ โอ้บางบอนวิลล่าครับตอนนี้นี่ปั่นป่วนแล้วครับโดนไป4ประตูครับยังไงตอนนี้ต้องหาประตูตีไข่แตกให้เจอซะก่อนครับ ถ้าหวังจะกลับสู่เกมครับ ให้มาติดกอล์ฟเอาแล้วครับได้ตั้งขึ้นมาบ้างครับบางบอนวิลล่า พี่นาย ข้ามมาไว้ลูกนี้เล่นวันทูกันครับตรงกลางแต่จะให้ทะลุช่วงก็ยังไม่ผ่านครับอาร์ม เตะอาจลูกนี้ให้เป็นลูกทุ่มหรือเปล่า โอ้ย เตะทิ้งลูกนี้ออกข้างครับ ก๊อฟ ตอนนี้ลงไปเล่นเป็นกองหลังแล้วปกตินี่เล่นเป็นมิดฟิลด์ครับ ให้มาไว้จับบอลแรกไม่ดีครับแต่ยังได้อยู่ครับบางบอนวิลล่ามัด ยังได้เป็นลูกทุ่มครับบางบอนวิลล่า เจอกับกอล์ฟลูกนี้เก็บบอลลงสวยครับให้มาตรงกลาง แล้วสองคนนี้ไปเล่นยากครับยังเอาตัวรอดมาได้พี่มัดตรงกลางทะลุมาแล้วจะจ่ายทะลุช่องลูกนี้แต่ยังไม่ผ่านครับติดอยู่ที่ตี แท็ก เปิดข้ามฟ้ามาซ้ายสุดได้ด้วยครับ ปั๊ม ก็ยิงปั่นลูกนี้ก็หลุดต่อไปครับ เล่นเร็วเลยครับ แล้วจังหวะที่เล่นเร็วกันมี โอ้โหจะไปเล่นยากครับปั๊มเสียบอลให้กับบางบอนวิลล่าครับนัด ยังได้ด้วยครับทางขวา พี่อา จะให้เนี่ยตอนนี้แบตลงมาแล้วครับ จะเปลี่ยนตัวใครออกครับ เนี่ยตัวสำรองนี่เริ่มทยอยมาแล้วสำหรับบางบอนวิลล่าครับ จะเอาแบตกลับลงมาครับ โอ้แล้วแฮนด์บอลครับจังหวะนี้เอาแล้วครับได้ลุ้นจากลูกฟรีคิกบ้างครับหน้ากรอบเขตโทษเลยครับ โอ้บริเวณหัวกะโหลกครับ โอ้มาดูลูกนี้ครับสำคัญจริงๆครับ ถ้าได้ประตูตีไข่แตกมาเชื่อว่าเกมสนุกแน่นอนครับ บางบอนวิลล่าครับคนที่ยืนที่บอลนี่เป็นพี่นายครับ ยิงอัดแล้วเรียบร้อยเลยครับจังหวะนี้โห แม่ต้องบอกว่านี่ใช้ความแรงครับยิงยัดไปที่เสาแรกครับโอ้เสียบสามเหลี่ยมผู้รักษาประตูนี่หมดสิทธิ์เลยครับเอาแล้วครับได้ประตูตีไข่แตกมาแล้วเป็น1-4ครับจากประตูของพี่นายเมื่อสักครู่ครับ ผมเชื่อว่าเกมนี้นี่ ไม่มียอมกันง่ายๆแน่นอนครับสำหรับทั้งสองทีม อย่างที่ได้เรียนไว้ก่อนหน้าเกมการแข่งขันครับ โอ้เกมนี้นี่เป็นบิ๊กแมตช์ครับ เจมไปทิ้งมาเลยครับจังหวะนี้อุ่นแล้วแม่นด้วยครับแท็ก ลูกนี้กรรมการให้ได้เปรียบแล้วเรียบร้อยเลยครับ โอ้โหจังหวะที่แท็กโดนกระแทกครับแต่จังหวะที่กรรมการให้เล่นได้เปรียบเล่นต่อไปครับโอ้สามารถเปลี่ยนโอกาสนี้ได้ประตูที่5ครับโอ้เพิ่งจะไล่มาหยกๆครับบางบอนวิลล่าตอนนี้ โอ้มาได้ประตูที่5หนีห่างอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้ยยังไงบางบอนวิลล่านี่มีหน้าที่ที่ ต้องเดินหน้าลุยอย่างเดียวแล้วครับ โอ้แล้วจังหวะนี้ก็เข้าไม่ถึงบอลครับแบบ ยังได้เป็นลูกทุ่งครับ ทุ่มสั้นมาแบตไปทางแคบแล้วลูกนี้เตะทิ้งครับ ยังไม่ออกด้วยครับเตะอีกทีนึงแบตเก็บบอลได้ครับ ยังเล่นกันมุมแคบอยู่แล้วแบตดูครับ ลูกนี้นี่ทิ้งตัวเอาฟาวเลยครับแบตและกรรมการให้ด้วยครับ มาดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับพี่นายโยนมาแล้ว แม่เหมือนจะเห็นอะไรบางอย่างจากผู้รักษาประตูหรือเปล่าครับ โอ้พยายามเล่นลูกโยนยาวครับ แต่ว่าจังหวะนี้ก็ล้นข้ามคานไปครับ หนุ่ย โอ้แล้วแปะมาจังหวะนี้ไม่ดีครับย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ที่ไว้ครับ ยิงไกลก็ยังติดบล็อกปั๊มครับ โอ้แล้วให้ลูกนี้ไม่รู้กันแล้วครับจะโดนสวนกลับมาปั๊ม แล้วตี แต่ลูกนี้ดู แล้วไปเกี่ยงกันเล่นลูกนี้ยังได้อยู่แล้วโอ้โหฟาวชัดเจนครับจังหวะนี้ แค่จังหวะที่แตะบอลผ่านไปแล้วเข้าช้าไปนิดนึงครับพี่นาย มาดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับ Return ปั่นมาแล้วไว้เนี่ยก้มหัวโหม่งออกมาได้ครับ โหม่งลูกนี้นี่มึนเลยครับไว้ โอ้เต็มศีรษะเลยครับ แบตจะเป็นคนทุ่งครับจังหวะนี้พี่นาย แล้วจับบอลโดนดักไปได้ครับ ให้ทะลุช่องมายังติดที่บางบอนวิลล่าจะสวนกลับแล้วครับแบต แบบถือว่าแรงยังดีอยู่ว่าเพิ่งจะลงมาใหม่ครับ ต้องใช้ความสดให้ได้เปรียบผู้เล่นที่ลงสนามมาก่อนหน้านี้ครับ ออกมาทางขวาลูกนี้ยิงแล้วโอ้ไล่มาเป็น2-5ครับเอาแล้วครับเป็นพี่นายอีกแล้วเกมนี้ต้องบอกว่ามีลุ้นแฮตทริกแล้วครับ ลองยิงไกลดูบ้างครับจังหวะนี้ยังติดอยู่ครับ ครึ่งแรกนี่เหลืออีก2 นาทีเศษๆครับ ยังคงเป็นบางบอนวิลล่าครับที่ตามหลังอยู่2-5ครับ ให้มาลูกนี้หนุ่ยเก็บบอลได้ครับ Return ย้อนกลับมาตั้งที่อาร์มหนุนโด่งเลยครับจังหวะนี้แท็ก จังหวะแรก โอ้จังหวะนี้ฟาวแน่นอนครับ รู้ตัวเลยครับแท็ก ให้มาที่นายครับยังวนเอาตัวรอดมาได้ครับแต่จ่ายลูกนี้ก็
แดงครับแดงแดงเลือดหมู
ตีขยับทุ่มขึ้นมาครับ ดักได้แล้วครับบางบอนวิลล่า พี่อาแล้วลูกนี้ยิง จังหวะสุดท้าย ยิงไม่ตรงกรอบเองครับพี่อา กรรมการให้เป็นลูกตั้งเตะเท่านั้นครับ เหลือไม่ถึง1 นาทีแล้วครับในช่วงครึ่งเวลาแรกครับ ยังคงเป็น Return ครับที่นำอยู่5-2ครับ ตีแตะมาลูกนี้สวยครับแต่ว่าจังหวะที่จะโยนนี่บอลมันล้นออกหลังไปครับ อยู่ในช่วงนาทีสุดท้ายครับเหลือไม่ถึง1 นาทีแล้วครับในช่วงครึ่งเวลาแรกครับยังไม่รวมช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ ครึ่งแรกนี่จะทดเวลากัน1 นาทีครับ เกมค่อนข้างต่อเนื่องครับแล้วบอลไม่ออกด้วยครับจังหวะนี้บางบอนวิลล่าจะสวนกลับครับ โยนคอสมาทางซ้ายลูกนี้พี่อาจจับบอลแรกยาวไปอีกครับแม่ โอ้ถ้าจับบอลแรกดีๆนี่มีโอกาสได้ยิงเลยครับโอ้ตอนนี้ต้องรีบเล่นแล้วครับบางบอนวิลล่าก๊อฟพี่นาย มาทางขวาที่ไว้ครับ แต่แล้วให้ทะลุช่องมาก็ยังติดที่อาร์มครับ แล้วหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ เป็นบางบอนวิลล่าครับตามหลังอยู่2-2